กล้วยน้ำว้าสุกต้มทั้งลูกทั้งเปลือกโอจังสไตล์โอกินาวะอีสานบ้านเฮาคุณค่าทางโภชนาการกล้วยน้ำว้าสุกอุดมไปด้วยโพแทสเซียมวิตามิน บี หก ช่วยระบบประสาทไฟเบอร์สูงช่วยระบบขับถ่ายสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวช่วยเพิ่มเซโรโทนินในสมองให้จิตใจสงบและนอนหลับดีต้มทั้งเปลือกได้พลังจากใยอาหารเต็มๆลดการคล้ำช้ำของกล้วยโอจังกล้วยน้ำว้าโอกินาวะอีสานบ้านเฮา ต้มทั้งลูกทั้งเปลือกบำรุงรากผมโคนผมหนังศีรษะเสริมภูมิพลังชีวิตกินอยู่อย่างตื่นรู้ชีวิตสุขสันต์ในทุกคำ ลองต้มกล้วยน้ำว้ากินดูนะครับง่ายๆได้พลังเต็มผล ใครเคยกินกล้วยต้มทั้งเปลือกมาแชร์กันใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนวกินอยู่บำบัดใจกับพี่กิวิพากินนะครับ